น้ำมนต์หลวงพ่อเชยสยบไสยดำ หมอแขกทรงคุณไสยเล่นงานหลวงพ่อเชยทั้งกระดูกผีในเรือและหนังควาย สนั่นลั่นกุฏิแต่สยบด้วยน้ำมนต์ส่งคืนเจ้าของทันควัน หลวงพ่อเชยวัดท่าควายพระผู้ทรงอภิญญา ท่านเป็นพระเถราจารย์ยุคเก่าอีกรูปหนึ่งแห่งเมืองสิงห์บุรีผู้มีเมตตาธรรมสูง มักน้อยถือสันโดษมีพลังจิตที่เข้มขลังและมีพุทธคมแก่กล้า ครั้งหนึ่งท่านได้ไปกระทำการถอนของของหมอแขก หมอคนนั้นโกรธมากถึงขนาดส่งของมาเล่นงานนับว่าเป็นโชคดีที่ปูพลอยซึ่งเป็นผู้ติดตามหลวงพ่อเชยในขณะนั้น ท่านได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย ทำให้คนรุ่นหลังได้ทราบว่าสมัยก่อนเขาเล่นกันแรงแบบนี้ หลวงปู่พลอย ท่านได้เล่าประสบการณ์ที่ได้ประสบมาไว้ดังนี้ แสงแดดยามเช้าทอแสงอ่อนๆขณะที่หลวงพ่อเชยกำลังพายเรือออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำของท่านอยู่แล้ว ทันใดนั้นท่านก็ได้เอ่ยกับศิษย์ของท่านที่นั่งคัดท้ายเรือว่า เฉยไว้นะไอ้หนูอย่าตกใจเดี๋ยวเรือจะล่มเอา หากมีอะไรเกิดขึ้น ก็ให้เฉยๆเอาไว้ หลวงพ่อเชยพูดยังไม่ทันขาดคำก็มีเสียงดังขึ้น วีดพลัก มันเป็นเสียงอะไรบางอย่าง แหวกอากาศลงมาเสียงดังสนั่นหู แล้วของหนักนั้นก็ตกลงในเรือดังสนั่นหวั่นไหว ควันขาวคลุ้งเต็มเรือ พอควันจางลงสิ่งที่ปรากฏอยู่ก็คือ ก้อนเนื้อวัวขนาดใหญ่ประมาณสัก3 กิโลเห็นจะได้ กองอยู่บนเรือ เสียงหลวงพ่อเชยพึมพำพึมพำว่า ไอ้พวกนอกศาสนาไอ้พวกเวรไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเอาซะเลย หลวงพ่อเชยเอาฝาบาตรตักน้ำขึ้นมา บริกรรมคาถาจนได้ที่แล้วจึงเอาน้ำในฝาบาตรรดลาดลงไปบนก้อนเนื้อนั้น พลันก็ปรากฏควันขาวลอยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก้อนเนื้อนั้นพลันเปลี่ยนสภาพเป็นเนื้อเน่าทันที มีหนอนชอนชัยอย่างน่าเกลียดน่ากลัว สักครู่ ก็กลายเป็นกระดูกผีไปในที่สุด หลวงพ่อเชยได้เอ่ยกับศิษย์ว่า กลับวัดกันเถอะ เอากระดูกนี่ไปบังสกุลกัน เด็กวัดคนนั้นก็คือปูพลอยซึ่งได้พายท้ายเรือให้หลวงพ่อเชย และได้พบกับความประหลาดนั้น ปัจจุบันปู่พลอยหาชีวิตไม่แล้ว ในคืนนั้นเอง หลวงพ่อเชยได้สั่งให้พระเณรและบรรดาญาติโยมที่มาวัดว่า คืนนี้ให้อยู่กันอย่างเงียบๆในบ้านในกุฏิ อะไรแกรกกรากโป๊กเป๊กก็อย่าได้ทักได้ทาย คืนนี้หลวงพ่อ จะต้องรับมือกับหมอไสยศาสตร์นอกศาสนา ที่จะล้างชีวิตของหลวงพ่อ ในฐานะที่ได้ขัดขวางและถอดถอนคุณไสยให้กับผู้เดือดร้อน ทำให้อาชีพของฆาตกรไสยดำต้องกระทบกระเทือน ตกดึกปู่พลอยยังคงอยู่รับใช้และนอนกับหลวงพ่อเชยได้พบกับความประหลาดเป็นครั้งที่สอง เมื่อเสียงลมพายุพัดกระหน่ำกุฏิของหลวงพ่อเชยจนแทบจะพัง ในเสียงพายุนั้นมีเสียงกระพือพับพับพับราวกับเสียงกระพือปีกของนก มันก็จะตัวใหญ่เป็นอย่างมากวนๆเวียนเวียนอยู่นอกกุฏิของหลวงพ่อเชย หลวงพ่อเชยได้นั่งบริกรรมคาถาอยู่ตลอดเวลา ครู่ใหญ่ พายุก็สงบลง หลวงพ่อจึงให้ปู่พลอยไปเปิดประตูกุฏิออก ที่นอกชานนั้นเองมีหนังควายตากแห้งผืนใหญ่วางอยู่ หลวงพ่อเชยหยิบบาตรน้ำมนต์เดินออกไปข้างนอกแล้วพรมน้ำมนต์ลงไปบนแผ่นหนัง ควันกระจายขึ้นมาจากแผ่นหนังนั้น แล้วมันก็ค่อยๆม้วนและหดตัวลงตามจังหวะการพรมน้ำมนต์ของหลวงพ่อเชย จนในที่สุดก็หดลงเหลือแค่เพียงปลายนิ้วก้อย หลวงพ่อเชยจึงเอาไม้เท้าเขี่ยๆแล้วกล่าวว่า สำมายังไง ก็สำไปอย่างนั้น พอหลวงพ่อเชยท่านว่าเสร็จ หนังผืนเล็กก็บินหายวับไปทันที ท่านคงส่งของนั้นกลับไปหาเจ้าของเดิม ในคำบอกเล่าของปู่พลอยไม่ได้บอกว่า เมื่อของย้อนกลับไปหาเจ้าของเดิมแล้วหมอแขกคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อเชยจึงได้สร้างพระปิดตาขึ้นแจกจ่ายกับลูกศิษย์ลูกหาและผู้เคารพนับถือเพื่อป้องกันคุณไสยและได้รับการยอมรับนับถือว่าพระปิดตาของหลวงพ่อเชยมีส่วนผสมของอิทธิวัตถุ ถ้าเอ่ยถึงพระปิดตาเมืองสิงห์คงไม่มีพระปิดตาใดดังเท่าพระปิดตาของหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย อันสามารถต้านคุณไสยได้อย่างวิเศษ แม้ภูตผีปีศาจร้ายก็ไม่กล้ากล้ำกลาย รับชมแล้วถ้าชอบกดติดตามเราและคลิกสัญลักษณ์รูปกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราครับ